สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สบายดีมายังพี่น้องฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสมองสุบอนนะครับเด้อ วันนี้ก็พบกับช่างโลดคือเก่าครับพิกัดก็อยู่ที่ โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวที่แอลสวัสดีจ้า โอ้ ที่แอลเอ็นอย่างน้อยหน่อกินข้าวแรงหรือบ่ กินกับหยัง
กินกับไข่
ฮะ
กินกับไข่
กินกับไข่ ไข่เจียวไข่ทอดหรือว่าไข่ดาว
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม <laughs> เดามาถึกเลย <laughs> กับไข่ต้มโอ้ <laughs> บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ โอ้แต่ว่ายังมีแดดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับ สกลนครวันนี้ไม่มีแดดเด้อ ไม่ <laughs> สกลนครวันนี้ไม่มีฝนเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่แดดเมิดมือครับ เดี๋ยวพามาชม ข้างในครับพี่น้อง ความคืบหน้าว่าหอดใสแน่แล้วครับ โอ้ นี่ก็ทำการ ลื้อเรียบร้อยครับ สองผนังครับพี่น้อง เมื่อก่อนจะมีผนังอยู่ด้านนี้นะครับเนาะ กับด้านนี้ ตอนนี้ลื้อออกครับ เอ่อลื้อออกแล้วก็ สกัดพื้นออกพร้อมครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นมันจะเป็นพื้นต่างระดับเนาะแต่เก่า บาดนี้สิเทให้เป็นระดับเดียวครับ เฮ็ดให้เป็นระดับเดียวกันเลยครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นหม่องนั่งกินข้าวครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็ เจาะเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เจาะผนังครัวด้านในครับ
เป็นบาร์เทนเดอร์
ความกว้าง
อันนี้มันยังไง
สองเมตรสิบเซน ความสูงเมตรยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
นี่ครับโอ้ คัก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 บาทนี่ โล่งเลยครับบาทนี่ อันนี้ก็สิเป็นเอ็ดครัวด้านในครับพี่น้อง เอ็ดกับข้าวกับน้ำก็ อ่ายิงกันออกมานี้นะก็นั่งกินอยู่นี่ครับ
บ่แม่นบาร์เทนเดอร์บ่ แม่นบาร์เทนเดอร์ติดไฟเทคบ่
วัด วัด โอ้ สวัสดีครับสวัสดีคร
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
นะครับปิดหำลูกกัน
บ่าว บ่าวนิพนธ์กำลัง
อ่าปิดหำแล้วกันลูกอ่า
จูงลูกเหรียญครับพี่น้อง
อ่า
โอ้
ปิดหำซะกัน บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันเสียนหำมันเสียนหำ เอาไว้ให้ผู้สาวเห็นพ่อหำนะ เออปลากระลุงเสียนหำปิดไว้ เอ
สบายดีน้องแอลที่
อ อืม
อื
ให้ผู้สาวเบิ่งเด้อ
มโอ้
อืม
อันนี้มื้อนี้คือยังบ่นอนเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เออแต่เก่านี่อยู่นี่หลับเลยเลยนี่
มาอยู่เล่นยามแลง
<laughs> เอ อพุ่นน่ะโอ้ โอ้ยเนาะพุ่นน่ะขาบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
อืม
พุ่นน่ะ ความอุดมสมบูรณ์ครับปาดโธ่
หมูพันธุ์ หมูพันธุ์
ขาโจขาใหญ่เด้นี่
ขาใหญ่ประจำโคกหนองนา <laughs>
<laughs> อ้อ อ้อ น้อง แอล ที อ้อ
ขาใหญ่ประจำโคกหนองนาบ่ลูก
<laughs> เออ โอ้เอ็ดแล้วก็กว้างเลยเนาะนิพนธ์เนาะ
แม่นแม่นครับแม่นเพราะว่าเพราะว่าเขาเฮ็ดไอ้ หลังคามันค่อนเขาเพื่อไว้หลายอยู่แล้วเด้
ครับ อ
ตามจริงมันเป็นห้องใหืญ่เด้
ม อื
แต่ว่าเขาใส่เนื้อที่มันน้อยซื่อ
ม เฮามากันออกจอกแอกแจกมันก็เลยคับแคบเนาะ
แม่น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 ครับเอาออกสองแผงนึงบ่ได้ออกหลายเด้
เออ
ออกสองแผงได้กว้างเลยบัดนี้
โอ้ในพื้นที่ใส่สอยเฮาก็สิได้หลายเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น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 
กลางโต๊ะกลางหยังก็ได้บาดนี้โอ้ กว้างขวางครับพี่น้อง
มันนั่งกินข้าว
ความกว้างก็สิอยู่ประมาณ
ห้าเมตรครับ
ห้าเมตรเนาะ
แม่นครับห้องนี้สามเมตรห้องค่อนไปสองเมตร
ห้าเมตร เอาไปสองเมตรเป็นห้าเมตรเนาะ โอ้พุ่นน่ะ
ห้าเมตรครับ ห้าเมตรคูณห้าเมตรครับทั้งนี้ก็ห้าเมตรเนี่ย
กว้างเลยครับ ห้าคูณห้าเนาะ ก็เป็นยี่สิบห้าตารางเมตรเนาะ
ครับ
โอ้ใส่สอย ลงไปบาดนี้ได้การบาดนี้
เอาเก่าโต๊ะมาไว้นั่งกินเขา
อืม
แม่นแท้ ได้แป้นแผ่นใหญ่ๆได้ไม้คือยังอยู่ลาวนะ
อื มแม่นเนาะ
คือยังอยู่บ้านพ่อเฒ่า
เออ เออ
ไม้หนาเมตร
อืม
ยาวจากสองเมตรห้าสิบสามเมตรเนาะยาวสามเมตรมาตั้งโอ้ครับ
เออ อืมได้การเลยได้เนาะ
มานั่งกินเขา แม่นไหมครับ
เออ คัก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 
เห็นจังซี่นี่ประหยัดครับ
อื
ทำไมเอาไปสร้างใหม่นี่ก็เบิดเบิดบ่แม่นน้อยเด้
ม หมดหลายได้เนาะ
เบิดหลายนะเราสำรวจเนาะประมาณสองแสนบ่อยู่ดอกเนาะ
อืม
อันนี้เฮารีโนเวทเอาเอาอัน เอาแผงนี่ออกสองแผง
เออ
แล้วก็เจาะนี่นะ
เจ้านี่เนาะ
ที่เหลือเฮาก็แค่ติด อุปกรณ์ทำครัวเข้าไป
อืม
นะใส่ซิงค์ ใส่อุปกรณ์ทำครัวเข้าไป
ใส่ ใส่สิ่งอ่างล้างจงล้างจานเขานี้เนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
เออ
ยังประหยัดครับประหยัดเงินพอ
ฝั่งนี่ก็สิเป็นวางเตากงเตาแก๊สได้เนาะผนังนี่เนาะ
ครับ เพราะว่า
เตาแก๊สทางนี้
ตอนแรกเขา เขาเฮ็ดไว้เพื่อ เพื่อแขกไปให้มาแต่ว่าเขาลืมนึกถึงความเป็นจริงเนาะ
อื ม <laughs> ความเป็นจริงเนาะ
ความเป็นจริงเขาคิดถึงผู้อื่นหมดอะนะ เขา
<laughs>
ลืมนึกว่าบ้านเขานี่คือบ้านของเขา
เออ
เห็นไหมครับ
แมนแมนเนาะ
นี่คือบ้านของผม
อืม
เมียเป็นคนที่ต้องเฮ็ดกินเฮ็ดอันนี้
อืม เออ
โอ้คิดถึงคนอื่นก่อนนะนะครับคิดถึงว่าเออรับแขกว่ารับแขกนั่นนั่นสินะ ถึงความเป็นจริงแล้ว
<laughs> อืม
มันมันมันบ้านบ้านเจ้าของก็ต้องอำนวยความสะดวกของเจ้าของเฮ็ดให้
อื มแม่นแล้วเนาะ
ให้เจ้าของครอบครัว เห็นไหมครับ
<laughs>
เฮ็ดไว้ผู้อื่นอยู่บ่แม่นหรอกเฮ็ดเบิดตั้งหลายนะหลังนี้ก็เบิดบ่แม่นน้อยนี่ครับ
โอ้ยเนาะ
อ่า ที่นี่
อุปกรณ์ก็
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างแน่เนาะมีแต่ของดีๆเนาะ
บ่แม่นน้อยเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้คนอื่นนอนเฮ็ดไว้แบบบ่มีคนนอนครับบัดนี้
เออ
เจ้าของมันอยู่หลังพุ่นน่ะนะซึ่งซึ่งวิธีคิดมันผิดนะครับ
เออ ตอนนี้นิพนธ์ไปนอนหลังพุ่นเนาะ
วิธีคิดมันผิดเพราะว่า ต้องยอมรับว่าผมส่วนหลายผมเป็นคนที่ที่มักคิดถึงแต่คนอื่นนะนะนิสัยที่เป็นจังซั่นนะนะ
เออ เพื่อคนอื่นเนาะ
บัดนี้ก็เลยโอ้บ่ได้ละลองลองลองเห็นเมียมายางทำครัวไก่อะนะบัดนี้บ่ได้
อืม
ยามฝนตกโอ้มันลำบากที่นี่
เพื่อแกะเพื่อแกงสิมาฮอดจางหมดบ่
แม่นบัดนี้เพื่อ บัดนี้เพื่อสิเพื่อสิหาเงิน
<laughs> อืม
ได้เพื่อสิมาเฮ็ดครัวขึ้นต้องใช้เวลาบัดนี้
อื
มันก็ใช้เงินอีกหลายแม่นบ่ครับ
ม
เขาก็เลยเอาเอาหลังนี้ล่ะเอาหลังนี้ปรับปรุงนิดหน่อย
อืม
เอาแค่กำแพงออก
อืม อืม
นะเอาออกสองฝั่ง
เออ
เอาออกสองฝั่งแล้วก็เจาะนี่เพิ่มเข้ากันเขาก็ได้ห้องครัวละ
เออแม่นเนาะ
ที่เหลือก็แค่ติดพวกอุปกรณ์ทำครัวต่างๆใส่ซิงค์ใส่หม้องล้างถ้วยล้างจานเนาะ
อืม โอ้
เป็นครัวละ
ทางล้างจานนี่สิแม่นทางนี้เนาะนิพนธ์เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
โอ้สิแม่นฝั่งนี้เนาะ
เอ่อทางล้างจาน
อืม
ทางล้างจานทั้งเฮ็ดทั้งกินน่าจะน่าจะ
ก็จะ
เดี๋ยวต้องต้องต้องวางแผนอีกเทื่อนึง
อืม
แต่แต่มันต้องอยู่โซนนี้แหละเพราะเพื่อระบายน้ำอ่าเพื่อระบายน้ำบ่แน่นะครับเคยเห็นเห็นสิ่งบ่
อื ม ระบายน้ำออกไปเนาะ เออ
สิ่งที่มันเห็นที่เขาเจ้าเห็นโต๊ะอยู่กลางกลางห้องทำครัวแล้วเขาล้างผลไม้ล้างจานเขาจะล้างอยู่ตรงนั้น
อืม โอ
บ่แน่ก็อาจจะอาจจะอยู่จุดนี้
้ อ
แล้วก็ต่อท่อไปืนี่
มเออ
เดี๋ยวต้องวางแผนกันนิดนึงนะครับ
อืม
แต่เขาเห็นเขาโค้งแล้วว่า ว่ามันจะเป็นแบบนี้เขาจะใช้สิ่งไปแบบนี้
ว่าลักษณะนี้เนาะ
อ่าเขาจะใช้สิ่งเป็นลักษณะหน้านี่เพียงแต่ว่าเขาจะวางตำแหน่งใดเท่านั้นแหละ
เออ
แล้วแต่ตำแหน่งครับแล้วแต่ตำแหน่ง
<laughs> อืมโอ้ได้การได้การ
แต่แม่นเพื่อนกับเฮ็ด ใส่แปรใส่ตรงขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาจะกั้นห้องแบบไหนซื่อ
เออเนาะ
แม่นครับแม่น
<laughs>
จริงๆเขาก็เขาก็ เอาออกบ่หลายนะครับถือว่าบ่ได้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 เสียหายอย่างไรนะ
อืม บ่บ่เสียหายหยังหลายเนาะ
นะเพราะว่าแค่แค่สองแผงที่กอซื่อนี่
สองแผงนี่เนาะ
นี่นิดเดียว
แผงแผงนี่กับแผงนี่เนาะ
ครับ
อืม
กับกับจอตรงนี้นิดเดียว
เออ บ่หมดหลายเนาะ
ครับ
นี่เราก็เหลือฉาบตกแต่งเนาะ
เหลือแค
ตก่แต่งจับเชื่อมจับเหลี่ยม
แม่นมันเก็บครับ
จับเชื่อมจับเหลี่ยม
ฉาบเก็บนะครับ ติดอุปกรณ์ไว้ตกแต่งหลายไง
อืม
อันนี้เป็นขั้วครับนี่ก็ได้แล้ว
เออ
ขั้วแล้วมาเนี่ย
อืม
ที่นี่ก็ใกล้บ้านมองนั่งกินข้าวก็มีแล้วครับ
แม่นเนาะ เอ อ
ละเดินนี่ละมองนั่งกินข้าวกัน
<laughs> กินเข้าไปส้ม เอ่อที่แอวเล่นน้ำไปเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เออ ตอนนี้ก็ ยังบ่เรียบร้อยยังบ่เข้าที่เข้าทางเด้อพี่น้องเด้อ ครับท่านได้เก็บท่านได้เมียน โอ้พื้น
ยุ่ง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 
พื้นนี่เป็นระดับเดียวกันก็สิคักเด้บัดนี้เนาะ
นี่ครับเอาออกไปฮอดพุ่นละฮอดริมสาพุ่นละเพื่อนเป็นระดับเดียวกันเลย
ก็สิบ่ ฮอดขอบสาเลยเนาะ
นะเวลานั่งกินข้าวกับเบิ้งลูกเล่นน้ำครับลูกฮ้อนๆก็ลงไป
เออ อื มเนาะ เฮ้ๆๆเออ
ยังไข่ก็เฮ็ดถิ่มไว้ท่า แขกมานอนอยู่ <laughs> บ่แม่นรีสอร์ทสิ บ่แม่นรีสอร์ทไว้เฮ็ดไว้คนมานอนนะ
<laughs> เออ <laughs> ทางนี้จากครัวกับเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำครับทางนี้โอ้ก็ได้การเนาะ
ของน้ำเวลาเวลาแขกมากอะสามารถเข้าได้นะครับ
อื มเออ
แต่ว่าเวลามานั่งกินข้าวเวลาช่างโดดมานั่งกินข้าวนะผมเนี่ยเห็นปะ
เออ
เจ็บท้องมากกับเขาฮะมันมา
เออ เออ <laughs> เออ ห้องน้ำเปื้อนบ่ลูกท่านได้ทำความสะอาดลูก อืม นี่ก็ รื้อนี่ทุบนี่หากันแล้วครับพี่น้อง เป็นไดคากบ่ที่แอวเฮือนที่แอวหั่น มักอยู่บ่ เออ <laughs> เออ
แล้วตกแต่ง เขาก็จะตกแต่งแบบเน้นเน้นบ่แม่นเน้น
<laughs>
เน้นหรูหราเน้นแพงแต่เขาจะเน้น
อืม
art
เน้นอาร์ตเนาะ
art เน้นประหยัดเขาก็จะใส่สังกะสีขี้สนิมแน่ใส่อิฐแดงแบบนี้แหละ
อืม เออ
มันก็จะเป็นแนวดิบๆนะแนวเนี้ยแนวดิบๆแล้วมันมันที่สำคัญมัน
เออ
มันบ่ต้องเบิดหลาย
อื
เอาเฮ็ดแบบโอ้หรูหรามาเฮา
ม <laughs>
มันก็เบิดหลายบ่ครับ
เลยแล้ว
อันนี้เฮาแบบเอาแบบอารมณ์ศิลปินเนาะอารมณ์ art
อืม แม่นเนาะ
บ้าน art ดิบๆนะ
เออ <laughs> โอ้คักคักคัก
ยุ่งตลอดยุ่ง
ดีดีใจนำดีใจนำ
ยุ่งออกละ
มีหม่องกว้างขวาง
ครับเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าแม่บ้านผมเนี่ยลำบากว่าเนี่ยไม่เคยกินเนี่ย ขั้วใหญ่มาแล้วใหญ่พี่เอกเลย
<laughs> ตะกี้
เวลาคิดเวลาคิด
ตะกี้อยู่พู้นเนาะ
แม่นครับใหญ่ขั้วแปดเทื่อล่ะ
<laughs> จากอยู่พู้นแล้วหยับไปหันเนาะ
คิดว่าเสียขั้วใหญ่กว่านี้โครงการเจ้าของอ่ะ
<laughs> เออ โครงการหัน
เฮ็ดขั้วบางนั่งอยู่นอกบ้านไว้รับแขกกว่านี้
เออ
ความคิดอะครับ
เออ
ปานปานเจ้าของเป็นสสเนี่ยเฮ็ดไปรับแขกไหม
<laughs>
ซึ่งซึ่งวิธีคิดมันผิดนะครับคิดแต่แต่เพื่อคนอื่นหมดนะ
อืม
มันก็เลยโอ้บ่ได้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ละ
<laughs>
อ่าเอาสะดวกลูกเมียสักวันบาดเนี่ย
เออแม่นเนาะ <laughs> เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ยุ่ง